ในช่วงโควิดเนี่ยคนมันหาโอกาสใหม่ๆในชีวิตความสวยหรือว่าบุคลิกภาพหรือความมั่นใจเนี่ยเป็นโอกาสหนึ่งที่จะสามารถผลักดันเราให้ไปสู่โอกาสดีๆในชีวิตได้เพราะนั้นก็เลยเกิดมาเป็นสโลแกนเรื่องของสวยสร้างโอกาสให้ชีวิต Better You Better Life ได้มาจาก Class Branding นี่ค่ะสวัสดีค่ะแพทย์หญิงศิรินทิพย์จิระอดิศัยนะคะก็ปัจจุบันเป็นผู้บริหารโรงพยาบาลเอเชียแล้วก็ Wing Aesthetic and Wellness Clinic ค่ะเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางศัลยกรรมตกแต่งนะคะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อความสวยความงามคลินิกศัลยกรรมความงามเนี่ยมีเยอะทั่วไปในท้องตลาดเยอะมากๆนั้นเนี่ยเเราจะแตกต่างโดดเด่นแล้วก็ดึงดูดใจผู้บริโภคออกมาให้มา attach กับแบรนด์เราได้ยังไงก็ branding ก็เป็นคำตอบแล้วก็เป็นจุดสำคัญแล้วก็จุดเปลี่ยน รอดว่ะ บิวยอดขายกลับมาได้บวกกับยอดขายเติบโตเพิ่มขึ้นสองเท่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นผู้ชายที่โหดมันหาระเบิดป่าเผากระท่อมทำทุกอย่างได้เพื่อ branding เฮ้ยเราต้อง accept อะยอมรับ embrace ในความเป็นตัวเองในความที่เป็นลูกค้าแล้วก็ business ของเราจริงๆนั้นเนี่ยจะทำให้เราเป็นตัวตนสร้างแบรนด์แล้วก็โดดเด่นจากธุรกิจคู่แข่งได้ค่ะ